สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ WSN Clinic นะฮะ ก็วันนี้มาเสริมจมูกเนื้อเยื่อเทียมกัน จะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับ
ค่ะก่อนการผ่าตัดนะคะ เราก็จะให้ลูกค้ากรอกเอกสารก่อนนะคะ ซักประวัติ วัดความดันล้างหน้ารอคุณหมอนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้พบคุณหมอเพื่อ consult นะคะ และเข้าห้องผ่าตัด clean หน้าทำความสะอาดฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากผ่าตัดใกล้เสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็จะให้ลูกค้าเช็คทรงกันก่อนนะคะ เคสนี้นะคะเสริมเป็นซิลิโคนพรีเมียมนะคะ พร้อมรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมค่ะ คุณหมอจะให้ลูกค้าดูซิลิโคนด้วยนะคะ ว่าซิลิโคนที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมจริง ๆนะคะ นิ่มบิดได้นะคะ ก่อนใส่ก็คือรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ หลังจากที่เช็คทรงและดูซิลิโคนกันเรียบร้อยนะคะ คุณหมอก็จะเย็บปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนทำของเคสนี้กันนะคะ ลูกค้าเป็นคนที่จมูกโด่งอยู่แล้วนะคะ แต่ขาดความคมบริเวณสัน และต้องการยกปลายจมูกให้ปลายจมูกดูพุ่งขึ้นค่ะ และนี่คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ได้ทรงโด่งพุ่งตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ และปลายจมูกก็ดูเรียวดูเล็กขึ้นด้วยนะคะ